การยิ่งขายได้ดีขายได้ราคาครับ
สี่ลูกนะแค่สี่ลูกเอง
ครับ ได้ครับได้พี่ก็นัดล่วงหน้ามาว่าพี่จะมาวันไหน ครับ สบายพี่สบายครับ ของใส่ถ้าใส่บอกว่าไม่มี support และเป็นเครื่องไม่ใช่เครื่องจำหน่ายแต่ถ้าเป็นเครื่องจำหน่ายก็จะเป็นของตัวจำหน่ายเป็นเครื่องราคา95,000กับ25,000ซึ่ง 95,000กับ25,000เนี่ยจะต่างกันที่ว่าเสก จะมีการ มีการ support ตลาดให้มี service ให้นะครับแล้วลงขั้นต่ำ2เครื่อง ใช้เงินลงทุนน้อยที่สุดเลยครับประมาณ300,000ต้นๆ จะได้เครื่องทออยู่2เครื่องได้จากตรง1เครื่องเครื่องแพ็ค1เครื่องแล้วก็วัตถุดิบล็อตแรกครับ ครับ ใช่ครับผม